Revo Rocco 2.4e Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลฮะ ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยครับมาฮะ เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ ไปดูที่ห้องเครื่องฮะ จัดทรงแต่งมาหล่อๆเลยท่ออินเตอร์ฮะกองเปลือยเห็นไหมโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิม ทุกชิ้นน็อตไม่มีขยับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซิลกาวเดิม สติกเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบแผ่นเพจปี 2018 บกทุกอย่างมีให้นะฮะตัวนี้นะครับนี่ฮะแต่งมาสวยๆจัดทรงห้องเครื่องนะเนี่ยด้านหน้าครับตัวนี้เป็นหน้า Rocco ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ครับ daylight สปอตไลท์ตัดหมอกมีให้เนี่ยฮะล้อแต่งจัดทรงมาให้เรียบร้อยเป็นทรงยีราฟแคระตัวนี้ครับกระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับชุดแต่งบันไดข้างตัวยกสูง Prerunner จากโรงงานครับไปดูที่ภายในครับนี่ฮะเบาะเดิมๆสวยๆภายในครับพวงมาลัย multi เลขไมล์108,000 โลจอคอนโซลวิทยุเดิมเกียร์ออโต้ก็นี่ฮะดูครับมือจับครับนี่ฮะวัด boost มีให้กุญแจรีโมทกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบครับมาต่อที่เบาะหลังฮะนี่ครับ นี่พักแขนตรงกลางวางขวดน้ำขวดแก้วกาแฟได้หมดเลยภายในเดิมๆนะฮะแต่งจัดทรงสวยๆนะรถสีดำ Prerunner รุ่นยกสูง 2.4e กล้องมองถอยหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ไปดู liner หน่อย นี่ฮะรถสภาพเดิมๆฮะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ดูครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างบอดี้ตัวถังหน้าหลังเดิมหมดทุกชิ้นครับ สีดำแต่งสวยๆเนี่ยฮะนี่ครับดูท่อฮะเปลี่ยนท่อให้เรียบร้อยจัดทรงให้เรียบร้อยครับคันนี้ครับปี 2018 2.4e 4 ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner ฮะตัวนี้ครับหน้า Rocco เรียบร้อยราคาวันนี้ครับ 499,000 บาทเอาไปเลย Panda Speed